สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูนะครับ อุปกรณ์ไฮเทคครับรุ่นล่าสุดนะครับ ที่กำลังโด่งดังในแถวอินเทอร์เน็ตนะครับและเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงได้ใช้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นที่ ปอกนะครับ ปอกสับปะรดนะครับอ่าเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้จะมาทำให้ดูนะครับว่ามัน จะใช้งานยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นะครับตัด ตัด ตัดหัวตัดหางนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราก็เอาตั้งขึ้นนะครับ เอาเอาเครื่อง เข้าใส่เลยนะครับ กลางๆนะครับ ตรงแกนนะครับ อ่าตรงกลางนะครับ ถ้างั้นมันจะออกมาไม่สวยนะครับ นะครับ ทีนี้มันจะทั้งปอกทั้งคว้านเลยนะครับ อ่า แล้วก็หมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ ต้องให้ทะลุนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือ จะเหลือ ทั้งเปลือกนะครับ แล้วก็ด้านด้านนอกอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปอกทีหลังครับ ถ้าเราเสียดายนะครับ มันยังเหลืออีกเยอะนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูตรงตรงจานเลยนะครับ อ่า นะครับ เวลาปอกออกมาแล้วมันจะเป็นเกลียวนะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับ การใช้เครื่องคว้านและปอกครับสับปะรดกับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ